ทีนี้มาถึงการประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดซึ่งจัดเป็นครั้งที่ หกแล้วอ่า
โอ้โหเร็วมาก
ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล รวมทั้งน้องตุ้ยเกียรติกมลของเราแหมเพิ่งจบ The Master ไปใช่ไหมออกมาก็คว้าถึง
นั่นน่ะสิ
สอง รางวัลเลยทีเดียว เป็นหนึ่งรางวัลคุณภาพของคนในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะสำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในสาขาภาพยนตร์และละคร ที่ปีนี้ก็เห็นถึงความหลากหลายของรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลกันเลย เริ่มที่สาขาภาพยนตร์ค่ะ ตุ้ยเกียรติกมลล่าทาก็คว้า สอง รางวัลสมใจแฟนคลับ ทั้งนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากหนังเรื่องกอด และกับรางวัลนักแสดงชายยอดนิยมด้วย ขณะที่นักแสดงสาวอินดี้จากเรื่อง Wonderful Town นะคะ อัญชลีสายสุนทรก็คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมค่ะ
ก็ก็ก็พยายามเก็บประสบการณ์ดีๆเอาไว้ไม่ว่าจะได้จากพี่คงเดชผู้กำกับนะครับหรือว่าเอ่อเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันอย่างกับกระแตอย่างเงี้ยครับเราเราเราก็จะค่อยๆเพิ่มทวีความเอ่อแข็งแรงในการแสดงมากขึ้นเรื่อยๆไปแล้วกันครับ
ก็ต้องก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็ผู้กำกับที่อย่างที่บอกว่าตบตบกันจนมันเข้าที่จนเป็นที่ยอมรับของกรรมการอะนะคะอืม ก็ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะ ยังตื่นเต้นงงๆอยู่ว่าเออเขาไว้ใจเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ก็ยังอย่างที่บอกพี่ก็ยังแอบเชียร์นักแสดงคนอื่นอืม
มากันที่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับ ตกเป็นของภาพยนตร์เรื่องนี้แสงศตวรรษผลงานของผู้กำกับอภิชาติพงศ์ครับ และบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของ Wonderful Town โดยอาทิตย์อัศรัตน์เจ้าเก่าเจ้าเดิม
มาที่รางวัลคุณภาพสาขาละครนะคะก็เป็นไปตามความคาดหมาย ซึ่งเคนธีรเดชก็คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม คู่กับน้องสาวร่วมค่ายอย่างแอ๊ฟทักษอรที่คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมไปครองค่ะ
ยิ่งยิ่งเล่นมาก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งอะไรครับคือมัน เรามี backup ดีมีคนที่ที่สนับสนุนแล้วทำให้เราดูดีมากกว่าครับก็มันมันอยู่ที่บทมันอยู่ที่โอกาสแล้วก็จังหวะครับ
ค่ะก็ดีใจมากค่ะก็ คือทุกจะไม่มีจุดนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้นักแสดงร่วมที่ดีนะคะ ผู้กำกับค่ะ แล้วก็ผู้จัดคืออาจิมยุรฉัตรแล้วก็พี่เจที่ให้โอกาสแอฟค่ะ
ห้าสิบเอ็ด นะฮะ
ละครทางช้างเผือกนะครับโชว์เก๋าคว้าสองรางวัลไปเลยนะครับก็คือบทละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมและก็ละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมด้วย
ได้แก่ละครเรื่อง พี่ออฟมี พี่ออฟมีปัญหาอะไรครับ
ปิดท้ายให้กับรางวัลคมชัดลึกในปีนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคนบันเทิงคุณภาพที่คว้ารางวัลจากเวทีนี้ไปนอนกอดด้วยกันแล้วกันนะครับ